ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการ วาดภาพจากภาพถ่ายให้เป็นภาพการ์ตูนนะครับ ซึ่งเราจะเอา ไปประกอบ งานต่างๆของเราก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาหา ภาพถ่ายก่อนนะครับ ในที่นี้จะสาธิตการวาดรูปส้ม ค้นคำว่าส้มใน Google นะครับ ค้นหารูปภาพ เลือกเอารูปที่เราต้องการนะครับหนึ่งภาพ ขอเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ทำการ คลิกขวานะครับคัดลอกภาพ ไปวางในโปรแกรม Inkscape คลิกขวาแล้วก็แปะหรือจะกด Ctrl V ก็ได้นะครับ ครับเราก็จะได้ รูปส้มนะครับสำหรับมาวาดเป็นรูป Clipart ได้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลิกไปทีละจุด โดยรอบส้มนะครับ ตอนนี้จะยังไม่เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นวงกลมทีหลังนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เราชี้ไปที่ จุดสีเทานะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ พร้อมกับคลิกนะครับ Ctrl ค้างไว้เลยนะครับ เส้นก็จะไปตามส้นโค้ง ที่เรา อยากให้เป็นไปนะครับ เราสามารถขยับโค้งได้นะครับ หรือขยับจุดก็ได้นะครับ เพื่อให้ตรงกับ ตัวส้มที่เป็นต้นฉบับ ครับ เราก็ได้รูปผลส้มนะครับ ลายเส้นของผลส้ม ต่อไปเราจะทำใบนะครับ ใบก็ทำลักษณะเหมือนกันครับ ทำก้านใบต่อเลยนะครับ เราสามารถขยายโดยกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ เลื่อนสกอร์ไปด้านหน้านะครับ สกอร์ของเมาส์นะครับ แล้วก็ขยับให้ตรงกับ ตัวต้นฉบับ ต่อไปก็จะเป็นการวาดขั้วของส้ม ครับจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือตัว Edit Path by Node นะครับในการ ขยับเส้นนะ ตรงกับต้นฉบับ ครับต่อมานะครับเราจะใส่เส้นใบนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับตรงเชฟนะครับให้เรามาเปลี่ยนเป็นแบบ Triangle out นะครับ เราก็จะได้ใบ นะครับที่มี เส้น มีเส้นที่แหลมนะครับโคน จากโคน สามารถเพิ่มขนาดของเส้นได้ เลือกตรงปลายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะลงสีให้กับผลของส้มนะครับซึ่ง ง่ายมากเลยนะครับเราคลิกที่ เส้นผลส้มนะครับไปที่ Fill นะครับเติมสีนะครับจากนั้นเราใช้ ตัว Dropper นะครับในการดูดสีนะครับ ถ้าหาก เรามองไม่เห็นนะครับเราก็ขยับ ภาพต้นฉบับออกมาได้นะครับ ขยับภาพส้มต้นฉบับนะครับ ออกไว้ด้านข้าง จากนั้นเราก็ เลือกสีใหม่นะครับ ใช้ตัว Dropper จะกดเมาส์ค้างไว้แล้วลากนะครับเพื่อหาสี ที่ใกล้เคียงนะครับ ต่อไปใส่สีใบครับใบ สีของขั้ว ทีนี้เราจะใส่ มิตินะครับให้กับลูกของส้มนะครับโดยมี แสงและเงาเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ดูสวยงามมีมิติมากขึ้นนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ วงกลมวงรีนะครับ ลากเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับของส่วนของฟิลนะครับเราก็มาเปลี่ยนสีนะครับให้มีสีที่ใกล้เคียงนะครับ สีที่ใกล้เคียงกับสีส้มนะครับจากนั้นเบลอนะครับ เราเพิ่มค่าเบลอเข้าไป ส้มก็จะมีมิตินะครับค่า opacity นะครับเราก็สามารถเพิ่มหรือลดได้เช่นเดียวกัน เราก็ลบ รูปส้มต้นฉบับออกไป เราก็จะได้ส้ม ที่เป็นคลิปอาร์ต สามารถนำไปใช้ตกแต่งงานของเราต่อไปได้ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ นำภาพที่เราวาดนะครับไปใช้ เราจะใช้วิธีการส่งออกนะครับโดย กดเมาส์ค้างไว้แล้วลากครอบพื้นที่ที่เราต้องการ จากนั้นไปที่ Export นะครับไปที่ แฟ้ม นะครับแล้วก็ Export PNG Image นะครับ เลือกเส้นทางที่เราจะให้ไปอยู่ ตรง Export as นะครับ ตั้งชื่อนะครับว่าส้ม เสร็จแล้วก็กดเซฟครับ จากนั้นกดที่ปุ่มส่งออกครับ ไปดูผลลัพธ์ที่เราวาด นี่คือภาพที่ เราสามารถนำไปใช้ต่อได้นะครับ